อ๋อ หลังจากฟังระบบเสียงของ KT Sound เสร็จแล้วนะครับนี่อาจารย์ก็ตามมานะครับ เดี๋ยวเราไปฟังระบบเสียงของอีกเจ้าหนึ่งมันนะครับน่าจะอยู่บ้านเดียวกัน
อันนี้อยู่โบโคครับเครื่อง
บัวโคกเดียวกันเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวให้อาจารย์เป็นคนพาไปครับผมอันนี้งานบวชเหมือนกันไหมอาจารย์
เหมือนกันครับ
งานบวชเนาะ
ครับ
โอ้บัวโคกก็มีแต่แหล่งเครื่องเสียงแล้วเนาะ โอ้ แต่ว่าบ้านนี้มีแต่เจ้าใหญ่ๆไหม
ก็ ถือว่า ก็เยอะอยู่ครับ
เยอะอยู่เนาะ
ครับ ก็ถือว่าทำด้วยใจรักทุกคนนะครับ
อ๋อ อู้ อ๋อ จะทำพิธีการแล้วบ่ โอ้ยจุย ตกใจหมด เดี๋ยวไป
อายมาส่งทางครับเป็นผลงานเพลง
เป็นงานบวชเหมือนกันครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ขออนุญาตถ่ายเครื่องเสียงหน่อยได้ไหมครับ ขออนุญาตถ่ายเครื่องเสียงได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ
ครับผมครับผม
เส้นทาง
อาจารย์สวัสดีครับผม
เพิ่นให้เฮาหยุดฮักไว้
โอ้ผมเป็นไอ้ บองดำที่นี่
ใช่ครับ
ส่ำนี้
สวัสดีครับ
ครับผม
โชคดี
เปิด
เป็นเจ้าของเครื่องผมเป็นลูกน้อง
เด้ อล่ะ
อ๋อ
ครับ
เมื่อเจ้าตัดสิ
เป็นมือมิเป็นเจ้าของไหม
นใจ
เป็นลูกน้องเขา
อ้ายสิคิดว่าเป็น
อ๋อ เจ้าของเขาอยู่ไหนครับ
ฝันร้าย
เขาไปเข้าเวร้
บอกมาแล
อ๋อกลับบ้าน
วมันต้องผ่านไป
เข้าเวรอะไร 7 วันอันตรายนะครับ
เพราะว่าหักมันไป บ่ได้สุดท้ายก็
อ๋อ
เป็นหยังเป็นหยังเป็นหยังหัวหน้า
ต้อง จบ
อ๋อผมมาถ่ายเครื่องเสียงครับ
บุญที่ร่วมกันมาแต่สาก่อ
โอ้ย ขอบคุณนะครับอาจารย์ที่ได้เห็นตัวจริง
แค่มาพบกันเสียเจ้า
ผม
ไปต้องสละ
อ่ะลดเสียงก่อนก็ได้ครับอาจารย์
มาตลอดไป
โอ้สุดยอดเลยครับ
โอ้ยผมได้เห็นตัวจริงครั้งนี้ เคยไปนำ นันทวันใช่ไหม
ครับผม
โอ้โหได้เห็นตัวจริง
อ่ะวันนี้
หล่อมาก
ผมมาอยู่กับทีมงานอะไรครับอาจารย์
อาการดีซาว
KD Sound เนาะ
อาการดีซาวเคดีซาว
ครับ KD Sound เรียกง่ายๆ KD Sound เนาะ
ครับ
อาจารย์เดี๋ยวผมขอถามหน่อยเนี่ยไอ้ power เนี่ยตัวไหนขับอะไรบ้างครับ
อันนี้ครับสองตัวนี้ขับเบสครับ
ขับเบส
อันนี้ ต้องใช้เป็น อะไรเขาเรียกอะไร กลาง
กลาง
อันนี้ก็เสียงแหลมเสียงกลาง
อ๋อมันจะมี S 1200นี่คือจะขับเสียงแหลมบอก
ครับ
อาจารย์เรียกสองทางหรือสามทาง
สอง
สองทาง
ทาง
ก็คือในประมาณนี้นะครับพี่น้องอ่ะเจ้าของไม่อยู่เนาะ
ครับ
เจ้าของไป
ไปเข้าเวรประจำหมู่บ้าน
เข้าเวร อ๋อ
ครับ
โอ้เจ้าของไม่อยู่นะพี่น้อง
ครับ
มิกก็จะเป็นของสาวครับตัวเก่าสปิริต
ครับ
ไลท์เนาะตัวนี้
ครับครับ
ใหญ่มาก อ่ะมาดูฝั่งนี้ อู้ดูขุมพลังก็ตะลึงแล้วครับ
ครับ
อันนี้เป็นของ Pro Eurotech นะ
ครับ
เนี่ย mix ไอ EQ ก็ของ Pro Eurotech เหมือนกันครับผมไอตัวนี้ทำอะไรครับอาจารย์นี่ เบสบ่
เบสกับ
อันนี้ sub bass ใช่ไหม
sub bass กับแหลม
sub bass กับแหลง
รวมกัน
ครับผม เจ๋งมากเลยครับ อู้ดูระบบเสียงของทีมงาน สุดยอดมาก
ไม่คิดว่าบองดำจะมาที่บ้านบัวโคกถูก
<laughs> พอดี
มาถูกมาได้ยังไงครับ
นี่พอดีทีมงาน KT
โอ้
ติดต่อไปครับผม KT ติดต่อไปผมก็เลย
อ๋อครับครับ ครับครับ บองดำอินดี้
ผมเลยไปลุงปุงมาก่อนแล้วก็มานี่ครับผม
บองดำครับ
อ่ะ
โอ้ติดตามเหมือนกัน
คุมพลังสุดยอดมากครับ ตู้เบสสูตรอะไรอาจารย์พอทราบไหม ไม่ทราบเนาะ
ไม่ทราบ
ไม่เป็นไรครับรายละเอียดก็ประมาณนี้เนอะพี่น้องเพราะเจ้าของไม่อยู่จริงๆ
ครับ
ถ้าเจ้าของอยู่แกจะอธิบายรายละเอียดทั้งหมดให้พี่น้องได้ฟังได้ชัดเจนกว่านี้เนาะ
ครับ
วันนี้ก็ลงชุดเท่าไหร่นี่16คูณ16คูณ16บ่
8
16คูณ10
อันนี้เบสมัน18
16คูณ20ครับผม
16 คูณ 20
แล้วเสริมแหลมข้างบนตู้เบสอีก
ครับ
อู้เจ๋วเลยเอ้าอาจารย์
ไปเลย ไป
ทางนั้นอาจารย์เปิดเพลงเมื่อกี้เลย ให้ FC ฟังเริ่มใหม่เลย
เครื่องนี้ไม่สายมันหลวม
อ๋อสายมันรวมบ่
ครับ
โอ้ เอามือซาวครับ
คิดถึงนะครับคนเก่งของพี่ คนนี้กันตัวข้างหน้า พี่วางเบิร์ดเอาว่าเจ้ายอมขอตาดำพอตามันทันไปเห็นชัดเธอตอนยังอ่อนไม่น่าเรื่องเธอเมื่อไรกันนะเราจะได้เจอ โรคมันสร้างบนไม้ฉันกลัวจะตายเพราะคิดถึงเธอตอนยังอ่อนกว่านอนละเมอให้เธอกลมนอนกอดหมอนเสอ ทุกวันก็ยังเช้าละตื่นมากันมากันจะบ่ายสองมากันมีแต่เศร้าเราก็ไรเราตอนนี้นะพอนี้นะพอก็มีเธอเราไปโควิดระบาดที่ก็มีเบอร์คิดถึงเชียงรายเป็นตอนบางที่คิดถึงสกลนครและก็ยังเพิ่งงอนนะครับเชียงใหม่อย่าเพิ่งมีไทยนะครับเมืองเลยคิดถึงนะครับคนเก่งของพี่ วันนี้กันตัวข้างหน้า ยาตัวเอาว่านเจ้ายอมขอตาดำพอตามันหันไปเห็นชัดเธอตอนยังอ่อนไม่น่าเชื่อมากันนะเราจะได้เจอ โรคมันช่างวุ่นวายฉันกลัวจะตายเพราะคิดถึงเธอตอนยังอ่อนปวดนอนละเมอให้ถึงนอนกอดหมอนสะอือ พักผ่อนบ้างนะแค่โทรมาจะมีอะไรให้ช่วยยินดีสับเมื่อเธอยังสาวยังสวยด้วยความรักที่คอยดูแลไม่มีชายไหนเข้ามาดูแทนคุยกับเธอจนเธอยังชอบคิดถึงกันที่นั่งเดินจันเจ้าได้เดือใจยายเพิ่งเป่าฮักเจ้าเสมอให้เธอเป็นดาวคิดถึงนะครับคนเก่งของพี่ เป็นกินตัวกันนะ พี่วางปืนเอาไปพักยอมข ตาดำพอตามันหันไปเห็นฉันมือตอนยังอ่อนไม่น่าเรื่องชื่อเมื่อไรกันนะเราจะได้เจอโรคมันช่างวุ่นวายฉันกลัวจะตายว่าคิดถึงเธอตอนแขนคอปวดนอนละมือให้เธอกล่อมนอนกอดหมอนสะอือพี่นี่โซโล่ได้แล้ว เฮ้เฮ้ ขอบคุณทุกคนที่โยกด้วยกันครับน่ารักมากๆ รอบนี้นะครับขออนุญาตนะครับผมนะฮะ เขาบอกว่า ให้เว้นระยะห่างหน้าเวทีสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับผม วัยรุ่นคนไหนวัยรุ่นคนไหนวันนี้ วัยรุ่นคนไหนวันนี้ ยังไม่มีคู่ขอเสียงอีกทีได้ไหม โยกด้วยกันเพลงนี้นะครับผมนะฮะ One two three go 1 2 3ไป มีเท่าไหร่ปล่อยออกมาครับปล่อยออกมานะครับผมเตรียมตัว เตรียมตัว one two three go เฮ้ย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  น่ารักทุกคนเลย มาฉันบอกให้รู้ว่าฉันเคยรักใครมาก่อนฉันบอกให้รู้ว่าฉันเคยนอนกอดกับใครฉันบอกให้รู้ว่าฉันเคย คิดถึงใคร No no ว่าไง ฉันบอกให้รู้ว่าฉันเคยกอดใครมาแล้วฉันบอกให้รู้ว่าฉันเคยจูบใครมาก่อนฉันบอกให้รู้ว่าฉันเคย โอ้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 ร้องได้ส่งเสียง ผิดมา ไม่ได้เก็บไว้ให้ เป็นคนแรกที่เคยกอดที่หอมแก้มที่ฉันเคยทำให้ใครเอ้าผิดมากไหมที่พูดว่ารักที่เคยบอกไปว่าคิดถึงใคร ฉันเคยเจ็บฉันใจง่ายก็เลยเสียตัวเสียใจ No no เฮ้ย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 จ้าจ้า คนไหนเอดีขอให้ได้แฟนกลับบ้านเลยฮะ ฉันบอกให้รู้ว่าฉันเคยรักใครมาก่อนฉันบอกให้รู้ว่าฉันเคยนอนกอดกับใครฉันบอกให้รู้ว่าฉันเคย คิดถึงใคร
ขอบคุณทีมงาน KD Sound แล้วกันครับผมสำหรับคลิปนี้
No no ฉันบอกให้รู้ว่าฉันเคยกอดใครมาแล้วฉันบอกให้รู้ว่าฉันเคย
เดี๋ยวผมกลับก่อนเด้อครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
จูบใครมาก่อนฉันบอกให้รู้ว่าฉันเคย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
No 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 รอบสุดท้ายเตรียมตัว one two ผิดมา ไม่ได้เก็บไว้ให้เธอใช้เป็นคนแรกที่เคยกอดที่หอมแก้มที่ฉันเคยทำให้